ครับก็ สวัสดีครับวันนี้เราจะมา รีวิว เรียกถูกหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาทดสอบดีกว่านะครับทดสอบค่าในเรื่องของแบรนด์ OPPO Band นะครับตัวนี้ ซื้อมาจากช็อปใน Shopee ช็อปแท้ๆของ OPPO เลยนะครับ ช่วงนี้มีเรื่องโควิด นะครับ ตัวนี้ราคามันน่าสนใจมัน1,100นะครับประมาณนี้มีตั้งแต่900ขึ้นไปแล้วแต่ร้านแต่ผมซื้อจากช็อปของมันโดยตรงเลยนะครับตัวนี้เป็น OPPO Band นะครับตัวแรกของ OPPO เลยนะครับเราก็จะมาทดสอบความแม่นยำในเรื่องของ ที่เขาโชว์มานะครับเรื่องการวัดค่าเรื่องของออกซิเจน นะครับว่ามันตรงไหมเดี๋ยวเราจะมาเทียบกันกับ ตัวที่เราใช้ในการแพทย์เลยนะครับว่ามันตรงหรือเปล่าหรือว่ามีการใกล้เคียง แค่ไหนแล้วก็ในเรื่องของ นะครับ heart rate ด้วยหรือว่าชีพจรนั่นเองนะครับว่า จะเป็นยังไงตรงหรือเปล่านะครับ เหมือนสรรพคุณที่ให้ไว้หรือเปล่านะครับวันนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบกับเครื่องนะครับ ตัวนี้ นะครับ จะเป็นเครื่องเขาเรียกว่าเครื่อง วัดออกซิเจนนะครับหรือว่าเครื่องออกแซนะครับ นี่ก็จะใส่ที่นิ้วนะครับใส่ที่นิ้วเอานิ้วสอดเข้าไปวัดนะครับมันก็จะ จอก็จะมอนิเตอร์แสดงผลตรงนี้นะครับ ทั้งค่าออกซิเจนแล้วก็ชีพจรนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัว OPPO ดีกว่าอันนี้ผมใส่มาแล้วนะครับ ชาร์จแบตก็ โหลด แอปพลิเคชันนะครับมา จะบอกอยู่นะครับ การใช้งานไม่ได้ยากนะครับ แตะนะครับ แตะนะครับ แตะด้านนี้ซื้อมาได้ใหม่ๆเลยนะครับ ก็ ปัด เลื่อนขึ้นนะครับ ก็จะมีพวกอันนี้เป็นภาษาไทยแล้วนะครับ กีฬาเนี่ยอัตราการเต้นของหัวใจ แล้วก็เลื่อนขึ้นก็จะมีเรื่องของ การวัดค่าออกซิเจน นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบกันดูแบบชัดๆเลยนะครับว่า จะตรงไหมเอ่ยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเตรียม นิดนึง เราเปิดเครื่องเรียบร้อยครับ ดัดเสียงดังนะครับตีดีดนะครับ ก็ สอด นะครับสอดไว้รอเลยนะครับ นี่ค่าก็จะมอนิเตอร์ที่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยว ออกมาดีกว่า ตอนนี้ผมได้เสียบเข้าไปแล้วนะครับจอ ก็มอนิเตอร์ ออกซิเจนนะครับข้างบนอยู่ที่98ปกติก็95ถึง100นะครับไม่ควรต่ำไปกว่านี้นะครับ อันนี้ชีพจรนะครับ ก็อยู่ที่90ขึ้นนะครับ อาจจะเป็นช่วงแรกๆครับ ต้องแตะไว้สักระยะหนึ่งนะครับ ค่ามันจะคงที่นะครับแต่ออกซิเจนก็อยู่ที่98สีเหลือง ของชีพจรก็สีเขียวเดี๋ยวเรามา ดูก่อนว่าตรงหรือเปล่า Oppo เราตรงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ชีพจรก่อน อันนี้มันจะบอกว่ากำลังวัดค่า โทรศัพท์ไม่ค่อยชัดนะครับ ชัดแล้วใกล้เกินนะครับ ก็มันกำลังวัดค่าได้86ดูตัวสีเขียวครับ81 79 80ก็80ประมาณ80นะครับ ในเครื่องจะอยู่ที่84 85ต้องรอสักระยะนะครับให้มันเซตได้นะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองนะครับ89ตรงไหมครับตรงเลยนะครับถือว่าใกล้เคียง มากเลยนะครับเห็นไหมครับ87ข้างล่างก็87ให้ดูที่ตัวหนังสือสีเขียวซึ่งเป็นตัวชีพจร มัน ก็จะประมาณนี้นะครับในเรื่องของ เฉลี่ยมันอยู่ที่ประมาณ88ได้นะครับ ทีนี้ลองวัดค่าออกซิเจนดูนะครับเทคนิคก็คือ ให้มัน เหนือกระดูกตรงนี้ขึ้นมานะครับมันจะบอกไว้อยู่ ในตัวโปรแกรมนะครับ นี่ อาจจะมัวๆครับผมไม่ใช่มืออาชีพ <laughs> รีวิวนะโอเคมันจะบอกอยู่ว่าให้อยู่เหนือกระดูกตรงเนี้ย นะครับ1เซนติเมตร ตอนนี้มันกำลังประมวลผลอยู่นะครับ